สวัสดีครับ ก็จะประกาศกิจกรรมเล็กๆนะครับ เป็น Mini Skill Contest จริงๆอ่ะคิดไว้นานแล้วคิดไว้หลายเดือนแล้ว แต่ปลายังโตไม่เต็มที่ก็เลยยังไม่อยากทำ Mini Skill Contest คือการทำออนไลน์ เราจะใช้วิธีออนไลน์โดยที่ท่านไม่ต้องมา ก็เสียแค่ค่าส่ง แล้วก็ส่วนรางวัลเนี่ยรับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ง่ายๆ เล่นกันสนุกสนุกคราวนี้ปลาอะไรที่เราจะเล่น ผมอะชอบมาก bloodline เนี้ยคือฟูจิ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมพยายามเลี้ยงก่อนมานานละ แล้วก็ตอนนี้อยากจะเล่นกิจกรรม แต่ผมจะเล่นไม่เยอะนะครับ แค่ประมาณ สี่สิบ ตัวเท่านั้นนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้ถึงเวลาที่พักกันแล้วนะครับ มาดูกันครับ มาดูตัวปลากันนิดนึง โอ้โห นะครับ กิจกรรมนะครับ คือการที่เราจะเล่นกิจกรรมเนี่ย เราเริ่มจากปลาแบบ สามร้อย ตัว แล้วนำมาเล่นกิจกรรม สี่สิบ ตัวอย่างเงี้ย แน่นอนได้ปลาดีแน่ ปลาก็ bloodline ก็รู้อยู่แล้วฟูจินะครับ สนุกนะ และนี่ก็นั่งพัดอยู่นะครับ ดูนะ จากปลากี่ตัวนะครับ ดูเอานะ ผมชอบนะ มันเป็นปลาที่ผิวดีนะครับ แล้วก็ทรวดทรงดี แม่ปลาเนี่ย อย่างที่ผมบอกว่าอายุ ยี่สิบ กว่าปีอ่ะ แม่ปลายังอยู่ได้ อายุยืนมากๆเลยนะครับ โอเค คลิปสั้นๆครับ และไว้ สนุกร่วมกันครับ Mini Skill Contest Pesto Koi Farm ขอบคุณครับ